ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ ดาวพระราหูโคจรย้ายมาแล้วนะฮะเข้ามาอยู่จุดมรณะตั้งแต่วันที่17ตุลาคมไป18เดือนนะครับ นะเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะฮะโคจรอยู่มุมมรณะนะฮะหลังจากวันที่18เนี่ยนะฮะก็จะมีดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวประจำกายโคจรเล็งกับดาวพฤหัสบดีเป็นคู่มิตรใหญ่ ไป1เดือนนะครับในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นนะครับ ราหูยกเนี่ยนะฮะ อยู่ในจุดนี้เนี่ย18เดือนให้ระวังในเรื่องของความวุ่นวายเกี่ยวข้องกับมรดกนะฮะความวุ่นวายหรือปัญหาเกี่ยวกับนิติกรรมคู่ครองคู่ค้าคู่ขายคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาด้วย กิจกรรมใดๆที่มีการแบ่งส่วนปันส่วนแบ่งผลประโยชน์ต่างๆก็ต้องรอบคอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องใดๆต่างๆก็ตาม นะฮะจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้บ้าง นะฮะก็จะต้องมีเครื่องรางเสริมดวงชะตานะฮะท้ายคลิปนะชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวพระราหูเนี่ยนะฮะเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเป็นจุดมรณะแล้วดาวพระเสาร์เนี่ยก็อยู่ในจุดปัตตนิ เป็นพินทุบาทอยู่นะครับเพราะฉะนั้น18เดือนนี้นะฮะ คนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ที่มีคู่นะฮะจะมีบทพิสูจน์หรือบททดสอบความรักนะฮะบทพิสูจน์ทดสอบความรักนะฮะว่าคุณจะอยู่ด้วยกันได้ยืดได้ยาวมาในรอบ18ปี แล้วก็รอบ30ปีที่ดาวเสาร์เล็งเนี่ยนะฮะนะผ่านไปได้หรือไม่นะครับ นะก็ต้องประคับประคองมีอะไรต้องรีบเปิดใจคุยนะครับท่านใดที่มีหุ้นส่วนจะแตกแยกมีปัญหากิจกรรมที่มีการปันส่วนทุกประเภทเป็นหุ้นส่วนคู่ครองคู่ค้าคู่ขายคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ต้องรอบคอบในการดำเนินไปแห่งชีวิตนะนิติกรรมที่เป็นเงื่อนไขสัญญาต่างๆก็ต้องรอบคอบด้วยนะครับ มีคู่ก็ต้องดูแลกันให้ดีคู่อาจจะเจ็บป่วยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ระวังมีปัญหากับต่างเพศที่มีอำนาจมากกว่าด้วยนะครับ บางคนเกิดคู่กรณีคู่ความเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับนะในช่วงจังหวะนี้ นะฮะช่วงที่ราหูอยู่ตรงนี้ยังเล็งมาในเรือนการเงินราหูก็อาจจะล้วงเงินล้วงทองนะฮะมีเรื่องให้เสียทรัพย์นะฮะเกิดขึ้นมีเรื่องให้ต้องใช้เงินก้อนต่างๆเกิดขึ้นได้ด้วยแต่เรามาดูกันสั้นๆนะ ตอนนี้เนี่ยดาวพระอาทิตย์โคจรอยู่มาอยู่ตนุสหัชชะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะฮะอาจจะมีเรื่องเหนื่อยใจกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานนะฮะหรือคนใกล้ตัวหรือจะมีเหตุเป็นช่วงที่คุณจะต้องติดต่อสื่อสาร พูดคุยมากขึ้น ท่านใดที่เป็นนายหน้าตัวกลางตัวแทนนะครับนะก็จะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นกับดวงชะตานะ นะในช่วงนี้ดาวประจำตัวเล็งกับดาวพฤหัสบดีด้วยนะครับบางคนได้พบครูอาจารย์บางคนได้พบ องค์ความรู้บางคนได้ปัญญานะฮะการศึกษาการเรียนรู้การพัฒนาตนต่างๆนะฮะจะนำปัจจัยที่ก่อความเจริญเข้ามาสู่ดวงชะตา ดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวเล็งกับดาวพฤหัสนี้นะครับในช่วงนี้เนี่ยนะฮะเรียนรู้สิ่งใดเนี่ยคล่องคล่องนะดีนะได้องค์ความรู้ที่ดีนะฮะ แล้วก็ดาวพระอาทิตย์เป็นเล็งกับพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือน ปุตตะกับดาวเจ้าเรือนมรณะท่านใดที่รอดำเนินการต่างๆเกี่ยวข้องกับมรดกรอการเดินทางช่วงนี้ดี นะครับสั้นๆเนี้ย1 เดือนเนี้ย นะบางคนเนี่ยนะฮะจะได้เดินทางไกลบางท่านจะได้ไปโรงพยาบาลได้นะในช่วงนี้นะดาวประจำตัวเนี่ยโคจรรุ่เล็งกับดาวเจ้าเรือนปุตตะบางท่านได้ลูกค้ารายใหญ่นะฮะได้ลูกค้าแนะนำต่อบอกต่อนะมาค้ามาซื้อขายนะฮะมาซื้อมาขายก็ว่ากันไป นะครับ บางคนเกิดโปรเจกต์ใหม่เกิดไอเดียใหม่มีโชคจากเด็กจากคนอ่อนกว่าจากบุตรบริวารได้การเกื้อกูลจากเด็กจากคนอ่อนกว่าจากบริวารจากลูกน้องนะฮะ ดาวประจำตัวโคจรร่วมกับดาวอังคารต้องระวังการปะทะกับคนอื่นเตะนู่นชนนี่ของแหลมทิ่มตำนะฮะบางท่านจะทะเลาะกับคนในครอบครัวนะฮะหรือกับผู้ใหญ่ได้บ้างได้ง่ายนะ ฮะก็อ่อนน้อมเข้าหานะฮะสำหรับท่านใดที่เข้าหาผู้ใหญ่ก็อ่อนน้อมจะดีนะในช่วงนี้เพราะดาวคู่มิตรถึงกันด้วยดาวเจ้าเรือนพันธุปะทะกับดาวอาทิตย์ บางท่านซ่อมบ้านซ่อมรถนะหรือต้องจัดการเกี่ยวกับบ้านรถหรือว่าจะได้ปะทะกับญาติพี่น้องคนใกล้บ้านเรือนเคียงนะฮะก็เกิดขึ้นได้หรือจะมีการจัดการเกี่ยวกับบ้านรถหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ยวดยานพาหนะ นะฮะเป็นช่วงที่ดาวเจ้าเรือน สุภะมาอยู่ตรงนี้เนี่ยบางท่านจะได้ติดต่อเพื่อนสมัยเรียนนะฮะ หรือเพื่อนที่มีขั้นมีตำแหน่งนะฮะได้เครือข่ายที่มีได้ติดต่อเครือข่ายที่มีขั้นมีตำแหน่ง ดาวลาภะมาอยู่เรือนสหัชชะได้โชคลาภจากการสื่อสารการติดต่อการพูดคุยการเจรจา นะครับท่านใดที่เป็นตัวกลางตัวแทนมีมุมที่ดีดาวพระศุกร์เป็นเกษตรสลับเรือนนะฮะกับดาวอาทิตย์เป็นดาวงานนะฮะมีโอกาสได้พบ connection ใหญ่ๆนะฮะเครือข่ายใหญ่ๆคนมีสีคนมีขั้นมีตำแหน่ง มีโอกาสได้จับงานใหญ่โครงการใหญ่หรือเป็นช่วงที่คุณจะแต่งกับการวิถีชีวิตผูกติดไปกับงานมีภาระงานที่เพิ่มขึ้นมากขึ้นหรือเป็นช่วงที่คุณจะสามารถสร้างสรรค์งานนะฮะให้มีความสำเร็จต่างๆได้นะฮะด้วยความหมายดาวการงานที่ร่วมตัวจะมีภาระรับผิดชอบมากขึ้นดาวอลิเล็งดาวงานนะฮะจะมีคนมาก้าวก่ายในชีวิตในเรื่องราวส่วนตัวของคุณนะครับแปลว่าจะมีงานหนักงานเหนื่อยเกิดขึ้นกับดวงชะตาจะมีศัตรูจากวงการวงงานนะฮะบางคนเกิดคดีความจากงานได้ด้วยนะในช่วงนี้นะฮะหรือว่ามี คนที่แบบไม่ค่อยชอบคุณในวงการในวงงานนะฮะอันเนี้ยก็เกิดขึ้นได้เพราะดาวอลินั้นเล็งดาวงาน และดาวสหัชชะก็ถูกดาวงานเล็งนะครับ ดาวศัตรูคู่ศัตรูเล็ง จะมีการทะเลาะกับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานหรือมีเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานหรือญาติบางคนที่พร้อมที่จะ คือเขามาก้าวก่ายในชีวิตคุณนะครับ นะก็เกิดขึ้นได้ด้วย ในดวงดาวเนี่ยนะครับ ในช่วงปลายเดือนตุลาในดาวมหาอุดอยู่ในเรือนการงานนะครับทำงานสิ่งใดก็ยังมีความสำเร็จแม้มีอุปสรรคบ้างนะในบางท่านหรือว่ามีคนไม่ชอบคุณบ้าง นะครับแต่ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ ในดวงเนี่ยพระเสาร์เล็งพระศุกร์พาดผ่านดวงชะตาเนี่ยระวังทะเลาะกับคนรัก บางคนไม่ทุกเรื่องเงินก็ทุกเรื่องความรักแล้วมีเรื่องอุกใจนะฮะ ขมขื่นอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นดาวพระเกตอยู่จุดลาภะนะช่วงนี้อธิษฐานจิตขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภนะครับเกิดขึ้นนะฮะเมื่อท่านได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีนะฮะรับเครื่องรางมาดีในช่วงนี้นะครับ นะดาวพฤหัสเนี่ยนะฮะเคลื่อนอยู่ในจุดสุภะไปจนถึงเมษาปีหน้านะฮะบางคนเนี่ยจะมีคนรู้จักคุณกว้างขึ้นมากขึ้นเพิ่มขึ้น นะท่านใดที่ทำอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศการเรียนการศึกษาหรือรอขั้นรอตำแหน่งรอความก้าวหน้ามันเกิดขึ้นนะครับ มฤตยูก็อยู่ในเรือนการงานไปอีก 6-7 ปีเนี่ยนะฮะช่วงนี้ก็เหมาะปฏิรูปเปลี่ยนแปลงระบบการทำงานนะฮะจะดีกับดวงชะตาไม่ฉะนั้นจะมีความผันผวนทางการงานได้เอางานไปเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนวัตกรรมนะฮะหรือโซเชียลนะฮะจะดีกับดวงชะตา นะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์มีโอกาส ได้ลาภปากนะฮะมีคนนำอาหารมาให้มีคนมาซื้อของฝากนะได้เครื่องประดับได้ของสวยงามได้ของมีราคามีค่าและเป็นช่วงที่เนื้อหอมมีเสน่ห์นิยมต่อผู้พบเห็นด้วยในช่วงนี้เป็นที่ต้องจิตต้องตาต้องใจจากต่างเพศแม้กระทั่งเพศเดียวกันจะดึงดูดนะฮะ ผู้คนมากเป็นพิเศษนะครับในช่วงนี้ ดวงเนี่ยนะฮะมันไม่เหมือนกันผมทายดูรวมๆนะฮะคุณต้องหาโหรหานักโหราศาสตร์นะฮะที่เขาจะดูจากวันเดือนปีเวลาตกฟากนะฮะแล้วก็สถานที่เกิดของคุณก็จะเช็คดวงส่วนตัวของคุณก็จะตรงกับคุณนะครับอันนี้ผมทายรวมๆนะครับนะก็ฉะนั้นแล้วเมื่อดวงคนเราไม่เหมือนกันนะฮะผมมีเครื่องรางจะมาแนะนำนะโบราณเขาเลยมีเครื่องรางเอาไว้เสริมดวงชะตาเอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจ เครื่องรางที่เห็นในมือของผมนี้นะครับนี่คือ สัตตหงส์นะฮะ เป็นเครื่องรางโบราณนะเป็นเครื่องรางที่ เป็นการเป็นตัวแทนก็แล้วกันนะฮะเป็นเครื่องรางที่พระเกจิอาจารย์โบราณเนี่ยนะฮะ เขานำมาปลุกเสกนะฮะตามตำราโบราณนะอันเนี้ยปลุกเสกตามตำราโบราณนะฮะ ในคืน พระจันทร์เพ็ญและเป็นคืนที่ได้ตำแหน่งดวงดาวที่ดีที่จะประกอบนะฮะให้เป็นเครื่องรางนี้นะครับนะก็มีเคสโบราณนะฮะแล้วก็ทั้งเป็นหลักโหราศาสตร์พุทธศาสตร์และเทวศาสตร์นะฮะทั้ง3ศาสตร์รวมกันเป็นเครื่องรางชั้นสูงนะเป็นสัตตหงส์สัตตหงส์เนี่ย คือ สัตตะแปลว่า7นะฮะหงส์ก็คือพญาหงส์นะฮะเป็นเจ้าแห่งสัตว์ปีกนะครับที่มีความรวดเร็วนะฮะขนเป็นทองคำนะครับ พระโพธิสัตว์ที่บำเพ็ญเพียรเป็นพระพุทธเจ้าเท่านั้นถึงจะมาเกิดเป็นพญาหงส์นะฮะ ซึ่งมาสะสมบารมีในร่างพญาหงส์ทองนะฮะมีตำนานในชาดกนะฮะ ก็คือว่า พระโพธิสัตว์เนี่ยเสวยชาติเป็นพญาหงส์ทองเนี่ยถึง7พระชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นสุวรรณหงส์นะฮะชาดกอุรุกะชาดกเนรุชาดกนะชวนะหังสชาดกจุลหังสชาดกมหาหังสชาดกและหังสชาดกนะฮะมีความเชื่อนะฮะก็เหมือนในชาดกเลยว่าผู้ใดบูชาหงส์เนี่ยนะฮะสัตตหงส์เนี่ยนะครับ ก็จะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมนะฮะเหมือนกับพญาหงส์แล้วก็เข้าหาผู้ใหญ่ได้ดีจะมีบริวารมากหรือเป็นที่นับถือของบริวารนะฮะหรือเป็นใครที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นงานที่เป็นผู้อำนวยการเนี้ยก็เหมาะบูชาหงส์นะหงส์เป็นสัตว์ที่มีบริวารมากนะฮะพญาหงส์เนี่ย นะฮะแล้วก็ชีวิตจะสูงส่งดังหงส์นะครับแล้วก็ชีวิตจะรวดเร็วดังหงส์พญาหงส์เป็นสัตว์ที่บินได้รวดเร็วที่สุด ในบรรดาสัตว์ปีก นะฮะแล้วก็เป็นเจ้าแห่งสัตว์ปีกเป็นผู้นำด้วยนะเสริมในเรื่องของการควบคุมผู้นำนะฮะเมตตามหานิยมค้าขายดีเพราะขนเนี่ย ขนหงส์เนี่ยนะฮะจะเป็นทองคำนะฮะคุณก็จะไม่ขาดทรัพย์นะฮะชีวิตก็จะสูงส่งดังหงส์หงส์บินสูงมาก นะฮะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูต่างๆเข้าหาผู้ใหญ่ดีฉะนั้นท่านใดอยากจะได้นะฮะอันนี้คือสัตตหงส์นะฮะปลุกเสกตามตำราโบราณนะมีจำนวนจำกัดนะฮะเอาไว้เป็นเครื่องรางเอาไว้ห้อยคอ ใส่ถุงเสื้อใส่กระเป๋าเสื้อ นะหรือว่า คุณจะเอาไปตั้งไว้หน้ารถก็ได้นะครับนะอันนี้คือสัตตหงส์นะครับ อาบแสงเพ็ญนะครับนะแล้วก็อยากได้ก็ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok นะครับหมดแล้วหมดเลยนะอันเนี้ยนะครับเครื่องรางชั้นสูงนะฮะวันนี้สวัสดีครับ